นี่เจ็บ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  สวย ยกขึ้นหน่อยครับ อืม กลับบ้านอีกรอบมึง กลับบ้านไปหาไอ้เทา สวย อุ้ย อ้าว
Our turret is under attack.
ตายนะบอกก่อน นี่ดิ
Shut down.
ล่วง อืม โยวัสซาบดีบรุ่นเมกาดีบรุ่นดูไบดีบรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมอนิเมะแนว
Rampage.
MOBA ต่อสู้นะครับห้าปะทะห้านะ เออ นะครับ มีหลายการ์ตูนให้ได้เลือกดูเลยนะ
Unstoppable.
ไม่ว่าเอเลือกเล่นนะ ไม่ว่าจะเป็นนารูโตะวันพีชดราก้อนบอลอา จูสึไคเซนเดมอนสเลเยอร์
Your team has destroyed the turret.
อ่า Unlock Undead นะท่านผู้ชมนะ ก็อ่ามีหลายการ์ตูนเลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัวเรื่องนี้เนาะท่านผู้ชมนะจะสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เนาะอืมลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะแต่ต้องย้าย store ไปที่ store ยีเอ่อ store ไต้หวันนะครับถึงจะโหลดได้นะครับแนะนำให้สมัคร Gmail ใหม่แล้วก็อ่า
Your team has destroyed the turret.
โหลด วีพี เอ็น ไต้หวันนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ไปสมัครในส่วนของ โอ้ยแม่งกำลังบวกเลย
しよっか。
สวยเพื่อน ก็จากนั้นก็ย้าย store นะย้าย store ไปที่ประเทศไต้หวันนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับการดาวน์โหลดนะแล้ว ก็เข้าผ่านเจ้า
Our turret
ตัว
is under attack.
store ไต้หวันได้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะเอ้ยเข้าผ่าน วี พี เอ็น ไต้หวันได้เลยนะครับ โอ้กูจะตาย โอ้กูจะตาย นี่เลยครับแรงอยู่นะเอาดิโดนสวนกลับไปเจ็บ <laughs> วิ่งกลับบ้านเลย คือเนสโก้ถ้ามันโดนโดนมันเข้าได้คือมีโอกาสตายเยอะนะครับ อ้าวโอ้
An ally has been slain.
กี่ตัววะน่ะ สวย
Godlike.
สวยโอ้ ทันจิ โร่โคตรโหดดีนะมี
Double kill.
skill เราลงช่วยพอดีไง
Triple kill.
เกิดจัดเกิดจัดร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง LINE Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย triple kill ครับ กูบอกเลยฝั่งนู้นมีร้องอืมซาสเกะมีด้วยเหรอทีมเรา <laughs> เจอทาจิโร่เข้าไปนะเมื่อกี้นี่ผม skill แรกอะ skill ผมมันแรงนะครับ skill แรกอะของผมเป็นฟีเซอร์นะสายเวทนะครับท่านผู้ชม skill แรกโคตรแรงอะเพราะผมแบบเล่นแบบลง ของเวทหมดเลย
Your team has destroyed the turret.
อิชิดะเหรอ อืม อิชิดะอย่างนั้นเหรอ กลับก่อนไหมเราควรดันป้อมให้มันแตกหน่อยนะนี่
同じパターンとは芸のないやつだ。
อืมแรงโอ้โคตรแรงอะบอกเลย ผมจะเล็งดีๆ ปั๊บอืม skill วืดไม่ถึงนะครับมันไกลโพด ปั๊บ
サービス期間は終わったのさ。
ปั๊บ ปั๊บ โดนนี่เนซึโกะแตก นี่ดิเอาต่อ
An enemy has been slain.
สวยโคตรตึง
An ally has been slain.
โคตรโหดแหลนขาวแหลนขาวแหลนขาวนี่ เนี่ยครับ
Your team has destroyed the turret.
ขังอุ้ยขังไม่โดน
Double kill.
ขังโดนมึงตุยนะอืมตันจิโร่เราโคตรโหดอ่ะคนดู
ましょう。
เอาว่ะเอาว่ะ <laughs> บอมมึงแตกนะกูบอกเลย ตุยตุย
Your team has destroyed the turret.
บึ้ม ลงไปก่อน แรงๆ อุ้ย ปิ้วนี่นี่อ่ะเกือบ ตาย <laughs> โดนทีเดียว
Your team has destroyed the turret.
โดนทีเดียวเกือบตาย โอ้โหแรงจัดจ้านเดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อนไอ้ถั่วเซียนแถวบ้านกันครับ โคตรหล่อโคตรตึง
楽しかったよ。
อาโมชิกันไตโย เอาเก็บถั่ว เฮ้ยบวกกันอยู่ตรงกลางคนดู อ่า อ่า อาย่อยเยย
An ally has been slain.
อ่าฮะฟู้ตูมติดพิษครับตาย
Legendary!
นี่เนี่ยครับสวน
Enemy has been slain.
เกือบแตกครับ
Double kill.
สวยโอ้ตาจิโร่เราแม่งวิ่งดีว่ะ แต่เราตัวเสริมนะครับ assist เราหกอะคิดดู คือ skill ผมแรงมากมันมีผลนะครับท่านผู้ชมนะเวลาแบบเราแบบมันนัวๆวงไฟอะผมโยน
このフリーザ様がそうやすやすと死にはしない。
skill เข้าเลย แตกป้อมมึงกูบอกเลย
Enemy has been slain.
โนบาระแม่ง ตายรัวๆเลย
Your team has destroyed the turret.
ฝั่งนู้นมันไม่กดยอมแพ้สักทีเลยเนาะ
Your team has destroyed the turret.
เอาดันเนี่ยครับป้อมรอ แตกปันนี้แน่ไปเลยพี่ เอาดิเอาดิ ว้าเรียบร้อย ยังไงทันจิโร่ก็ เอ็ม วี พี นะเกมนี้นะคนดูผมบอกเลยตึงจัดจัด
Victory!
Victory win คือจอทีม บึ้ม เอาว่าเอาว่าพี่โคแม่งตึงจัดเลยอ่ะ นี่ โอ้ทันจิโร่ เอ็ม วี พี ว่า ยังตึงยังตึง นี่ ปานวารีบวกกับปานตะวันโนตึง หล่อจัดเลยพี่เจ็ดตายสิบเจ็ดตายสามอะทันจิโร่เราแม่งพิ้วจริงนะอันนี้ต้องยอมรับมันนะครับ ไป Return to room ครับผมกดต่อเลยแล้วกัน <laughs> กดต่อไม่รอแล้วนะเออลืมบอกมันปรับได้นะใน setting คนดูปรับเป็นภาษาอังกฤษนะฮะไปไปไปที่ฟันเฟืองนะแล้วก็ปรับได้เลยนะครับในในตัวเกมเนาะ
た痛み
เนี่ยมา
何倍にもして返してやるぞ。
เฮ้ยพี่เซอร์ตัวเดิมที่เพิ่มเติมความห่วงใยนะครับน้องๆมาว่ามาว่า เฮ้ยอย่าเกิดแต่เปิดพิษโครนนะไม่เอานะไปเรายืนเลน
Five seconds till the battle begins. Prepare to strike.
このフリーザ様 がそう
บนครับ
All troops deployed.
やすやすと死にはしないぞ。
เออโอ้ยมีรอบนี้มีคนนะคนดูปิงอย่างเงี้ย ปิงร้อยขึ้นอยู่ๆขึ้นร้อยหกสิบร้อยยี่มีมีคนนั่นนี่ดูชื่อก่อนดิ อืม ผมว่าน่าจะเป็นฝั่งนู้นว่ะ
そろそろ決着をつけようと思うんだけど。
คนน่ะ เฮ้ยมีงูมิว่ะมีงูมิตึงอยู่นะคนดูมีงูมินี่สายเวทนะครับ มีงูมิบวกกันตรงกลางเลยว่ะ โอ้ยใจเย็นชอปเปอร์โอ้ชอปเปอร์เราแม่งเอาจัด นี่เนี่ย skill ไปก่อนเลยดิมาทั่ว
Our turret is under attack.
มาทั่ว มาเลี้ยงกันมาทีเดียว เรียงกันมาอุ้ย
First blood.
สวย
だね。
An ally has been slain.
โอ้ยแม่งเอ้ยเหลี่ยมนะนี่อิชิดะแม่งเหลี่ยมเป็นนะ
Double kill.
จะอิชิดะเหลี่ยมเป็นนะครับคนดูเก็บสองเลยโหของมันมา แต่ไม่ถึงกับเกิดหรอกคนดู
このフリーザ様がそうやすやすと死にはしないぞ。
ไอ ช้อปปี้ไอไม่ใช่ช้อปปี้ชอปเปอร์ช้อปปี้หาเลย ชอปเปอร์ชอปเปอร์ชอปเปอร์เรามันนั่นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว
Our turret is under attack.
สวยนี่ดิขังเลยดิครับจิ้มหน่อยจิ้มหน่อยอาเจ้
Our turret
จิ้มหน่อยอา เจ้สวยอย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนี
is under attack. An ally has been slain.
ไอ้เฮียมึงตีมันตายหน่อยดูโอ้ย
An enemy has been slain.
อยู่กันตั้งสองคนนะ มันกู
You have been slain.
กูอะไรอย่างชอบเลย ชอปเปอร์กูเอาไปตายแล้ว
Killing spree.
เฮ้ยชอปเปอร์มันแจกจังวะ
Our turret is under attack.
ทำไมมึง แจกจังเลยวะชอป เปอร์มึงก็จะให้มันเกิดเลยใช่ไหมนี่ฮะเอาดีๆ
サービス期間は終わったのさ。
เป็นไหมว่ามันเราเจอคนเล่นเป็นไหม เฮ้ยคนดูเราเจอชอปเปอร์แจกว่ะ เนี่ยอิชิดะมันคิวไปเยอะแล้วเนี่ยอิชิดะคิวเท่าไหร่วะอิชิดะคิวสามนะของมันวิ่งแล้วนี่ รองเท้ามันมาแล้ว
サービス期間は終わ ったのさ。
What the heck ไม่เป็นอย่างนั้นแหละครับจ้า เราสายเวทนะครับเราไม่กลัวอยู่แล้ว หยุดแจกเถอะชอปเปอร์
Our turret is under attack.
ผมบอกเลย นะชอปเปอร์ต้องเล่นสาย damage นะครับไม่งั้นไม่โหดนะสายแท้งนี่เอาเขาไม่ลงนะครับ
ウォーミングアップはこれぐらいにしておきましょう。
เพราะมันโดนบนโดนมันโดนเวทโดนกายภาพเยอะนะ ต้องดูว่าเกมเป็นเกมเกมไปนะครับว่ามัน มันมีแท้งหรือกายภาพเยอะไหม อ้าวอ้าวกูกูได้คิวนะนี่กูได้คิวนะนี่
Our turret is under attack.
สวย
An enemy has been slain.
ตึง จัด บอมเลยดิเรา ตายตายกูว่า เอาว่าอุ้ยกลางได้ อยู่สวย
An enemy has been slain.
ฝั่งนู้นมันก็มีตัวแจกอยู่นะ อืม
An ally has been slain.
อืม อ่ะได้อยู่ได้อยู่
Our turret is under attack.
ป้อม ก่อนเลยครับ ตึงๆ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง LINE Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย นี่ เจ็บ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 
かかったね。
สวย ยกขึ้นหน่อยครับ อืม กลับบ้านอีกรอบมึง กลับบ้านไปหาไอ้เทา
かかったね。
สวย อุ้ย อ้าว
Our turret is under attack.
ตายนะบอกก่อน นี่ดิ
Shut down.
ล่วง อืม มีถั่วเซียนไหมนี่ แม่งกินถั่วเซียนไปหมดเลยเนาะชอปเปอร์ ดูล่างก่อนนี้คุณดู
Our turret is under attack.
このフリーザ様がそうやすやすと死にはしないぞ。
งงอะดิงงอะดิ อิโมชันแนลดู ผมพยายามแบบว่าดันให้มันกลับบ้านไวที่สุดนะคุณดูนะ
An enemy has been slain.
อืม สวย จัดชุดใหญ่ไปหน่อย เออโอ้
You have been slain.
อย่างน้อยคลิปคลิปกูตีตายสวย
Our turret is under attack.
โอ้ยไม่ตาย เฮ้ยช อปเปอร์สวน โอ้โหชอปเปอร์โคตร โง่
Our turret is under attack.
<laughs> ไม่อยากจะคาดหวังกับคนอย่างมึงจริงๆเลยดูสิเอาเอาเอา
An ally has been slain.
โอ้ ด่าดีไหมด่าดีไหม
An enemy has been slain.
อื ม
An ally has been slain.
เดินมาขนาด นั้นไม่โดนเนี่ยชอปเปอร์ โอ้โห เชื่อใจจริงๆเลยนะ
Our turret is under attack.
คุณดูนะ ชอปเปอร์แม่งกากจัดเลยมันมันตายเท่าไหร่วะ
Our turret is under attack.
ชอปเปอร์ตายสามโอ้ยกระจอกโพดกระจอกแท้ <laughs> เล่นกระจอกแท้ชอปเปอร์
Our turret is under attack.
โคตรเหงาอ่ะเลยโดนอย่างเงี้ย อ้าว บอกเลยโดน แตก อืม บากาบากา ออกของก่อนครับ ไอ้นี่เลย ผมออกไอ้นี่เลยเมจิกตรงนี้ลด cooldown ดาวแปดเปอร์เซ็นต์
An enemy has been
เอาดิ เดี๋ยวคลิปก่อนอุ้ยเพื่อนเราบวกแล้ว
An enemy has been slain.
ก่อน นี่
Our turret is under attack.
สวย โอ้แม่งลบได้
An ally has been slain.
เออ อ่าเอ้ ย
Your turret has been destroyed.
มันโชคโชคช่วยมันเฉยๆนะครับคนดูนะเมื่อกี้ รู้ล่ะ เนี่ยมันจะไปแทงป้อมทำไมวะ เอาเอา
An ally has been slain.
โอ้ ย ทำไมคืองูเทหัวหน้า
かかったね。
Your team has destroyed a turret.
มันก็ลง skill สิวะไอ้เหี้ย เกม
An enemy has been slain. An ally has been slain.
เกมมันยังยึกยักยึกยักอยู่นะมันไม่ลง skill ให้นะ อืม สวย
Our turret is under attack.
เอออุกกาบาต
An enemy has been slain.
เด็กอุกกาบาตลงหน้า
An enemy has been slain.
An enemy happy today. ปิ้ว ผมกลับก่อนระแวงนี่อย่างนี้
Your team has destroyed the turret.
ต้องเดินเป็น
An ally has been slain.
เป็น ลายหน่อยนะท่านผู้ชมนะ
期間は終わったのさ。
ขอเลือดหน่อยละกัน ด้านกลางนะโอ้บวกโทนบวกอีกแล้ว อ้าว ปล่อยอิชิดะไปกับชอปเปอร์ได้ไง แตก
Killing spree. Killing spree.
โอ้ยกลางแตก อุ๊ย
An ally has been slain.
ตีนมา ตีนมาไวซะด้วย
かかったね。
เออเบิ่มเบิ่มคือลือคือลือจะหนีไปไหนแตก
Rampage.
<laughs> กระจอกเท กระจอกเท เออ เอาว่ะเอาว่ะมีงูมีเรา
Our turret is under attack.
เอาหน่อยเอาหน่อยครับ เอาหน่อยครับฟูอุ้ยโอ้โหมาสองอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอุ้ยโดนเปิด อืม
Shut
โอ้โห เจอไล่ลำเลิงระบำตุยเย่
Kill.
<laughs> ไม่เป็นงั้นน่ะ เฮ้ย โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมอ่า Jump Assemble นะท่านผู้ชมนะวิธีการโหลดก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับย้าย store ไปที่ประเทศอ่า
Rampage.
ไต้หวันนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ใช้ วี พี เอ็น ในการเข้านะครับก็สามารถ
An enemy has been slain.
เล่นได้แล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิ สิบเปอร์เซ็นต์ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง LINE Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย